หนึ่งชุดค่ะ
ครับได้เลยครับ
เย้
นี่ได้เข้ามาก็เจอของกินเลยนะคะ
อ่า
อันนี้เรามาตลาดนี้ครั้งแรก
อ้าวมาครั้งแรกด้วย
ป๊าป๊ามาครั้งที่สอง
กลับมามาครั้งที่สองแล้ว ว้าว look delicious ดูเชฟแต่งตัวซะก่อน
เหมือนมามาเป๊ะเลย
หล่อเลย มีหมวกด้วยค่ะ นี่ เสร็จแล้ว ร้อนไหมคุณ
พอนะ
อืม
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อย
Can I try?
เฮ้ยอร่อยแล้วเปล่า
อร่อยค่ะเขาบอก
อร่อยอ๋อ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ใจดีจัง
ขอบคุณครับ อืมครับ เดี๋ยวเรารีบไปกันเลย มันมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้นะ
มันมีสองฝั่ง
พี่เฟรพี่เฟร
กลับมาซื้ออีกรอบนะคะ อร่อยมาก
เรากลับมาซื้ออีกรอบ
เอาแบบ เอาแบบไม่ใส่ซอสหนึ่ง ขอบคุณค่ะ อันนี้ ใส่แต่สาหร่ายกับอันนี้
ได้ครับ
อร่อยเนาะ
ฝรั่งไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบกินซอส
แกไม่ชอบกินซอส
นั่นไม่ชอบ
แต่ว่าฝนชอบนะอร่อย
ใช่
เดี๋ยววันหลังถ้ามาซื้อ
ส่วน ส่วนมากเลยนะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละที่ไม่เอาซอสนะนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ว้าว ดิฟพอป๊าป๊า นี่แม่ได้แล้ว
นี่เห็นไหม ยังปรับได้อีก
สี่ร้อยใบนี้ ของลูกเท่าไหร่อ่ะ
ของลูกสองร้อยห้าสิบ
ของลูก สองลูกสองร้อยห้า ว้าว กินไอศกรีมตอนกลางคืนเลยเหรอ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยครับ
อยากกินเครปไหม เอาปลากับถั่ว
ก็ใส่เม็ดมะม่วงจะสี่สิบ
แผ่นเท่าไหร่อะคะ
ใส่เม็ดมะม่วงสี่สิบบาทนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ราดอะไรไหมฮะหรือหรือว่าแค่นี้
เอ่อเอาแค่นั้น อ๋อมีปูอัดด้วยใช่ไหมคะ
มีขวดนะ
เอาปูอัดด้วยค่ะ
ใส่ซอสไหมฮะ
เอ่อมีมีซอสอะไรบ้างอะคะ
มะเขือเทศมายองเนสพริก
อ๋อ เอาเอาซอสพริกเนาะ เอาซอสพริกค่ะ ขอถ่ายนะคะ
ได้ครับกรอบไหมเอ่ย
เอาปันกะกรอบไหม กรอบค่ะ
ครับ
แชร์กันสองคน
กินไอติมน่าอร่อย
อร่อยบอ
อร่อยเด้อ
ร่อยจังหู้
ไว้จังอือ
อันนี้ขายตรงนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับผม
อันนี้เราเพิ่งมาครั้งแรกเราก็เลยถาม
อ๋อ มาเที่ยวเหรอฮะหรือมาอยู่นี่
มาอยู่นี่ค่ะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ที่หัวหิน
อ๋อ กินได้บ่อยๆครับอร่อย
ซอสพริก
อืมเป็นชอบชาพริก
อ๋อเป็นลูก
เจ้าแรกของหัวหินนะหนึ่งเก้าเก้าแปด
มันเป็นลูกพริก อ๋อ
ใช่ปีที่ขายขายแต่รุ่นแม่แล้ว
อ๋อเป็นเจ้าแรกของหัวหินนะ
อืม
อ๋อ
ใส่ถุงหรือทานเลยครับ
เอาทานเลยค่ะ
อืมยัมมี่
กินอะไรก็อร่อยเหรอลูก
อร่อยอร่อยมาก อร่อยมากมาก
ให้กี่คะแนน
อืมหืมถ้าเต็มสิบนะผมให้สิบอร่อยดี
จริงเหรอ ให้สิบทั้งสองร้านเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าแป้งเขาดีนะ